ブンちゃん TV。
ครับ สวัสดีครับ ทุกคนผมอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็เป็นนักฟุตบอล จากประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย แล้วก็ มาอยู่ญี่ปุ่นได้ปีนี้เป็นปีที่3ครับ ปี 2019 ได้ย้ายมาอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็คว้าแชมป์ ฟุตบอลเจลีกในปีที่แล้วครับ เป็นปีที่3ที่ได้เล่นในเวทีเจลีกแล้วก็เป็นปีที่2ที่อยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ ก็ ฝากทุกคนด้วยครับ ก็ถ้าเจอกันที่ในเมืองโยโกฮาม่าก็มาทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปรี้ยวมาก
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
選手になるためにはどんな練習をしたんですか？
ครับก็ ผมก็ เริ่มจากคนที่ไม่ได้เป็นฟุตบอลอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วก็ ก็เริ่มเข้าไปแล้วก็เริ่มเรียนรู้มองจากรุ่นพี่คนที่เก่งกว่าครับ แล้วก็ พยายามเรียนรู้แล้วก็ดูคลิปวิดีโอผู้เล่นระดับโลก แล้วก็ดูคลิปตัวเองเวลาเล่นในการลงเล่นทุกครั้ง แล้วก็พยายามแก้ไขจุดผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเอามาใส่กับตัวเองว่าเราสามารถ ดึงจุดเด่นของคนนั้นที่เราชอบมาใส่กับตัวเองได้มากขนาดไหน แต่ว่าโดยที่ต้องไม่เสียความเป็นตัวเองไปอะไรเงี้ยครับ ก็ ผมว่าในญี่ปุ่นมันมีการฝึกที่ถูกวิธีมากกว่าที่เมืองไทยด้วยซ้ำก็เชื่อว่าถ้ามีความตั้งใจก็เป็น pro player ได้ไม่ยากครับ เล่นตำแหน่งอะไรครับน้องริวกะ
ยัง เล่น basic ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบเล่นตำแหน่งอะไรเล่นเพื่อ
อ๋อ
แข็งแรงเล่นได้ทุกตำแหน่งเล่นมั่วไปหมด
<laughs> ยังมีเวลาอยู่ครับ อาจจะพัฒนาตัวเองได้อยู่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับอันนี้
13ครับ
ค่ะโอ้13ยังบางคน เริ่มฟุตบอล18ยังติดทีมชาติได้เลยครับเราเลือกสามารถถ้าเราเก่งจริงๆเราเลือกเล่น ได้ทั้งสองสัญชาติเลยอ่ะใช่ไหมครับทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเลย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับก็เอาใจช่วยครับ
พอมาร่วมทีมอะค่ะกับญี่ปุ่น ข้อดีที่คุณอุ้มเห็นว่าเป็นวิธีการฝึกที่ดีอะค่ะที่คิดว่าเอ้ยถ้าได้เอากลับไป ฝึกให้กับทีมไทยเนี่ยคิดว่ามีอะไร
ครับแน่นอนครับก็ ผมมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้เจอโค้ชที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย แล้วก็เป็นโค้ชที่เก่งจริงๆเลย แล้วก็มีจิตวิทยาที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ ในทุกการฝึกซ้อมผมพยายามเก็บ แผนการเล่นของการฝึกซ้อมของทีมที่อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นงานโค้ชต่อในวันข้างหน้า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้เป็นโค้ชหรือเปล่า สิ่งที่ แตกต่างจากที่เมืองไทยคือ การซ้อมของที่ญี่ปุ่นคือจะเป็นการซ้อมแบบทำแบบ ทุกฐานที่ เขาเรียกว่าทุก section อะแต่ละอย่างอะคือตั้งใจทำแล้วก็ทำแบบ100%เลยครับไม่มีมาแบบหย่อแหย่หรือว่า แสดงอาการแบบว่าไม่อยากทำให้เห็นอะไรประมาณนี้ครับ มันทำให้เขาพัฒนาได้เร็วกว่าเราของอย่างคนญี่ปุ่นก็พยายามทำงานหนักคือมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเท ในทุกๆการซ้อมตลอดเลยครับ อันนี้มันคือข้อที่แตกต่างแล้วก็ ความจริงจังของ นักกีฬาไทยกับนักกีฬาญี่ปุ่นมันแตกต่างกันตรงนี้ครับในตอนนี้นะครับ
ค่ะแสดงว่าต่อไปเราจะมีโค้ชทีมชาติที่เก่งคนหนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋ออันนั้นไม่รู้เลยครับ ก็พยายามครับพยายามก็ค่อยค่อยๆขึ้นมาครับ ไม่ได้รีบว่าต้อง มาเป็นโค้ชทีมชาติหรืออะไรครับตอนนี้ก็เลยวางแผนไว้ว่า อาจจะเริ่มด้วยผู้ช่วยก่อน แล้วก็ ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ มันก็ต้องสะสมประสบการณ์แล้วก็บารมีทุกอย่างด้วยครับ
ค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะมีเพื่อนๆฝากกำลังใจให้มาหลายๆคนเลย
ขอบ อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับ สู้ๆครับ
ค่ะสู้ๆค่ะ
ブンちゃん TV。